Honda CBR 1000 RR R Fireblade 2020 นะครับ ผมทำคลิปที่ไปทดสอบที่สนามช้างลงทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ตอนนี้รวมๆกันได้ล้านกว่าวิวแล้ว ในคอมเมนต์มีคนถามคำถามเข้ามามากมายนะครับ ในคลิปนี้ผมเลยอยากจะทำข้อมูลเสริมเพิ่มเติมที่มันเป็นข้อมูลเทคนิคเชิงลึกนะครับ ลึกมากๆผมว่าไม่มีที่ไหนในโลกพูดมาก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ฟังในคลิปนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงคำถามที่คนถามเข้ามาและอยากรู้มากที่สุดว่าม้าเป็นหมันไหม โดนตอนไหม โดนกักไหม เดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ข้อมูลผมเตรียมรายละเอียดไว้เนี่ย 1 A4 พอดี ตอนแรกปกติผมว่าจะพูดไปเรื่อยๆ แต่รายละเอียดมันเยอะจริงๆ ก็เลยขออนุญาตอ่านสคริปต์ให้ฟังแล้วกัน ข้อแรกเลยทำไมต้อง Triple R ถ้าเอาพูดตาม Marc Marquez Marc Marquez จะใช้คำว่า Triple R นะครับ แต่ถ้าเอาของ Honda จริงๆอ่ะออกมาจากบริษัทจริงๆ เขาจะใช้คำว่า Double R R นะครับ Double R ขีด R ถ้าเป็นตัวอักษรนะครับ เราจะเรียกกันเองตอง R Triple R อะไรก็ว่าไป ย่อมาจากคำว่า Racing Replica Race นะครับ แม่เจ้า ถ้าปี 2022 น่าจะเป็น Double R Double R นะครับ Racing Replica Race Race <laughs> อันนี้แซวเล่นนะครับ จุดแรกเลยที่คนอยากรู้มากที่สุด ม้าโดนตอนไหม ม้าเป็นหมันไหม Honda สเปคไทย มีแรงม้าสูงสุดที่ 162 ตัว มาที่รอบ 1,500 รอบ ฟังดีๆนะครับ 1,500 รอบ วันรอบถ้าดูที่หน้าปัดมีอยู่ประมาณ 13,000 14,000 รอบนะครับ นี่แหละเป็นสาเหตุว่าทำไมที่ผมไปทดสอบในสนามช้างทำไมผมถึงไม่ตวัดรอบไปถึง redline นะครับ หลายคนฟังดูอาจคือดูคลิปแล้วหงุดหงิดมากเลยทำไมไม่ตวัดไปให้ถึง เพราะว่าแรงม้าสูงสุดมันมาที่ 1,500 รอบนะครับ แต่จริงๆแรงม้าเท่านี้ที่คนบอกว่าอู้ทำไมโดนกักโดนตอนโดนนี้ผมไม่ได้ว่าจะอวยนะครับ จากที่ผมลองใช้จริงในสนามอะ0ถึง200 ผมว่าไม่มีความรู้สึกถึงหน่วง แต่โอเคต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเราลากถึงหมื่นมันควรจะลากได้อีกนิดนึง แต่มีผลขนาดนั้นไหม ผมว่าเราต้องทำเวลาในสนามได้ระดับหนึ่งอะการ unlock หรือการปลดล็อกอาจจะทำให้มีผล แต่สำหรับ entry user ทั่วไปใช้บนท้องถนน เอาว่าถ้าดูจากในคลิปมาผมอะ0ถึง200 มันแป๊บเดียวนะ ขนาดสเปค 162 ม้านะครับทำไมต้องล็อก ทำไมต้องมีการกักบางคนอุ้ย Honda กักหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างนี้ มันเป็นเรื่องของมาตรฐานไอเสียมาตรฐานเสียงมกอะไรต่างๆ นานานะครับ คือมันเกินอ่ะ ใครถ้าเกิดมีโอกาสได้ตรวจเข้าไปตรวจสอบเอ้ยไม่ไปเอารถไปนำส่งตรวจพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่ปวดหัวบางตัวเลขมันเกินไปนิดนึงอ่ะมันขอไม่ได้นะครับ มันต้องเอากลับมาแก้ เขาเรียกว่ามลพิษเยอะไปก็ต้องลดแรงม้า เสียงดังเกินไปก็ต้องลดแรงม้านะครับ นั่นเลยเป็นสิ่งว่าทำไมสเปคไทยถึงเหลือแค่ 162 ตัวนะครับ ไม่เหมือนสเปค global ที่100 200 เกือบ 220 ตัว ซึ่งมันโคตรแรงมาก แต่ ผมขออนุญาตใช้คำว่าสเปคไทยที่ยังไม่ unlock นะครับ มันสามารถปลดได้ โจทย์เนี่ยมีคนผมว่าใช้คำว่าเหน็บเข้ามาในคอมเมนต์เยอะนะครับว่า อุ้ยแรงม้ากักอย่างนี้ ไม่มีใครซื้อหรอกอย่างงู้นอย่างนี้ จุดนี้เลยผมกล้าพูดเลยว่า คนซื้อไม่พูด แต่คนพูดเนี่ยไม่ซื้อ <laughs> ถามว่าเพราะอะไร ถ้าเรามาดูในศึกษาข้อมูลจริงๆเนี่ย ในตัว Triple R 2020 นะครับ ไม่เหมือนในตัว gen ก่อน gen ก่อนต้องยอมรับเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่า CBR 1000มันไม่น่าขับอ่ะ เพราะว่าเจอสเปคไทยที่มันกัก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 ล็อกแล้วล็อกอีกเพื่อให้มันผ่านมาตรฐานอะไรต่างๆว่านไปนะครับ แต่ก่อนอ่ะมันโหดมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ การที่เราจะทำสเปคไทย สเปคไทยคือสเปคตัวเดียวกับสเปคญี่ปุ่นนะครับ ล็อกรอบ ล็อกนู่นล็อกนี่ โอเคไอ้ล็อกรอบล็อกนู่นล็อกนี่มันปลดล็อกในกล่องได้ แต่สิ่งที่โหดที่สุดคือชุดเกียร์อัตราทดเกียร์ไม่เหมือนสเปค global หรือสเปคยุโรปนะครับ การที่เราอยากได้สเปคเอาสเปคญี่ปุ่นหรือสเปคไทยมาทำให้เป็นสเปคยุโรปปลดล็อกเนี่ย ถอด ram air เปลี่ยนปากแตร แมทแฟดกล่องใหม่ทำหมดแล้ว แต่สิ่งสุดท้ายที่ทำไม่ได้คือเปลี่ยนชุดเกียร์ การที่จะเปลี่ยนชุดเกียร์ต้องผ่าเครื่องเป็นเสี่ยงๆเพื่อเปลี่ยนชุดเกียร์อัตราทดเกียร์ของยุโรปใส่ลงไปมันถึงจะกลายเป็นสเปคนอกนะครับ มันคือเรื่องใหญ่เลย เฮ้ยเครื่องอยู่ดีๆ เราจะไปผ่ามันเล่นทำไม ผ่าในที่นี้ไม่ใช่ว่าเปิดฝาชามคลัตช์เปิดฝาวาล์วแค่นั้นนะครับ ผ่าเสื้อแยกเสื้อผ่าเป็นเสี่ยงๆเพื่อเปลี่ยนชุดเกียร์เลย แต่ใน 2020 คำว่า unlock ล็อกอะไรบ้าง คนที่จะซื้อผมบอกเลยว่าน่าจะทราบกันหมดแล้วล่ะ หรือว่าคนที่ยังไม่ทราบรู้จุดนี้แล้วจะรู้สึกว่าเออว่ะมันก็แค่นี้นะ คือล็อกอยู่ 3 อย่างหลักๆ ปากแตร ไอ้ปากแตรนี่ผมว่าเป็นเรื่องเล็กมาก เพราะว่าปากแตรเขาแค่เปลี่ยนเป็นหรี่รูเล็กนะครับ เราก็ไปเบิกปากแตรสเปคยุโรปมาใส่อันนึงพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาท ผมไม่แน่ใจสเปค ผมเคยซื้อมือ 2 อยู่ 900 บาทอะ <laughs> ในตัวสเปคเก่านะครับ จากปากแตรไทยเป็นปากแตรนอกอะสั่ง eBay มามือ 2 900 กว่าบาทรวมส่งนะครับ มันเป็นเรื่องเล็กมากเลยสำหรับปากแตร แล้วก็หมดละ <laughs> สำหรับฮาร์ดแวร์นะครับ คือจริงๆยังไม่เชิงหมดหรอก มันมีปากแตรแหละหลักๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องตัวกล่อง ECU ที่มีข้อมูลที่มันจะล็อกรอบ ล็อกนู่น ล็อกนี่ ล็อกแรงม้าไว้ที่อยู่ 15,000 รอบนะครับ เราก็ไป unlock ซะ ให้มันเป็นม้ามาเต็มก็ไปแฟดเอาง่ายๆ เดี๋ยวนี้สำนักแฟดกล่อง remap กล่องเยอะแยะเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวนี้ทำกันแรงแรงกว่ารถเดิมด้วยเพราะอะไร บางคนไปอิง เอาง่ายๆ ต่อให้แรงม้ามาแบบมาเต็มพิกัดอะ217 ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คนส่วนใหญ่ได้รถมายังไป map เพิ่มเลย เพราะมันดันได้อีก เพราะว่าอย่าลืมว่าการ map อะอิงตามมาตรฐานไอเสียต้องผ่านนะครับ โรงงานต้องทำออกมา ฮอนด้าต้องทำให้มันผ่านมาตรฐานไอเสียในสเปคยุโรปนะครับ เพื่อให้มันผ่าน แต่การไป remap unlock อีกรอบนึงอะปลดล็อก map ใหม่เนี่ย ไม่ใช่ปะเขาเรียกว่าเขียนใหม่ ROM ใหม่เนี่ยเพื่อให้รีด performance สูงสุดมาโดยไม่อิงกับค่าไอเสียเลย ไม่สนว่ามาตรฐานไอเสียหรืออะไรไง เพราะบ้านเราว่านตามจริงปลายปีเขาไม่ได้ตรวจสมอกันทุกปีนะครับเขาตรวจแค่ตอนผลิตโรงงานเป็นคนส่งตรวจเท่านั้น เอาให้มันแรงขึ้นอีก เพราะฉะนั้น ง่ายๆเลยก็เปลี่ยนปากแตร map กล่องใหม่จบนะครับ แต่จริงๆมันมีอีกจุดหนึ่งคือเรื่องท่อไอเสีย สเปคไทยที่เราเห็นเป็นท่ออาคาเนี่ย เขาเป็นสเปคไม่เหมือนสเปคนอก เขาว่ากันว่าไม่เหมือนนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าตัวนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนไหม ก็ถ้าเกิดคนอยากลั่นส่วนใหญ่ท่อเดิมคนออกมาก็เปลี่ยนแล้วล่ะ เพราะบางคนอาจจะรำคาญเรื่องวาล์ว servo ที่เอ๊ะจังหวะนี้เงียบไว้แล้วอยากเร่งมันดัง มีวิธีแก้จุดหนึ่งก็คือเอาสลิงออกนะครับ <laughs> แล้วก็หลอกอย่าให้ไฟมันโชว์ เอาตัวหลอก servo ไปใส่ แล้วก็ให้ท่อมันบายพาสยิงตรงมา นั่นมันก็กลายเป็นสเปคยุโรป เอาง่ายๆเลยคนที่กำลังจะตัดสินใจไปซื้อ เพราะว่าสะดุดขาว่า เอ้ย มันล็อกแรงม้า เราก็เปลี่ยนปากแตร map กล่องใหม่ จบ แล้วก็ท่ออยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน ไม่อยากเปลี่ยนก็ดึงสาย servo ออกนะครับ ให้มันยิงตรงแค่นั้น นี่คือเราก็จะได้สเปคยุโรปแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องเล็กที่ผมว่า ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนแต่ก่อนที่ต้องผ่าชุดเกียร์นะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ไม่ได้เป็นประเด็นละ แต่อย่างที่ผมบอกอะจำเป็นต้องปลดไหม ใช้บนท้องถนน ส่วนตัวผมมองว่าไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเลยนะครับ เพราะว่าเอาว่าใช้ในสนามอะ ทางตรงมันอาจจะดึงได้มากกว่านั้นอีกหน่อย นึกภาพเราเปิดหมดปอกให้มันลากได้ถึง 13,000 14,000 รอบให้แรงม้ามันมาสูงสุดที่ 200 กว่าตัว ความเร็วถ้าเกิดเราไปดูที่เมืองนอกสื่อเมืองนอกขับจะสังเกตว่าขับกันอยู่แค่ 2-3 เกียร์เองเผลอๆอยู่แค่เกียร์ 2 เกียร์ 3 เองเท่านั้น เพราะว่าเกียร์ยาวมากในตัว Triple R นะครับ เป็นรถที่อัตราทดเกียร์ไม่เหมือนรถรุ่นอื่นๆ ในตัวพันเลยผมกล้าพูดเลยนะ ขับมาหลายรุ่นแล้ว ถ้าม้ามาเต็มเราจะไม่มีเกียร์ให้ใช้เลยนะ เพราะว่าเกียร์หนึ่งมันลากได้ยาวมาก อาจจะอยู่แค่ไม่กี่เกียร์ แต่อย่างสเปคที่มันโดนล็อกเนี่ยไปขับสนามช้างผมว่ามันก็ยังสนุกมากๆเลยนะ ระดับหนึ่งแล้วแหละโอเคเราอาจจะเปลี่ยนเกียร์ shift เกียร์เร็วนิดนึง แต่ใช้บนท้องถนนผมว่าเราไม่ได้แตะหมื่นรอบหรอกตัวพันหมื่นรอบรู้ไหมว่ามันแรงขนาดไหนครับ ถนนไม่ว่างจริงเหมือนในสนามช้างเนี่ยมันไม่มีโอกาสได้ใช้ละ ต่อมาอันนี้จะเป็นข้อมูลเทคนิคเชิงลึกแล้วนะครับว่าภายในเครื่องยนต์เนี่ย มันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง ที่ผมบอกอะคำว่าสเปคไทยอะมันแค่ล็อก Data กับตัว ram air ไอตัวปากแตงเดียว นอกนั้นทุกอย่างไส้ในเป็นเหมือนสเปคยุโรปหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องไส้ในนะครับ จุดแรกเลย ram air ที่เห็นผมไปล้วงนะครับ เอามือล้วงเข้าไปแล้วศอกผมอยู่ตรงข้างๆไฟหน้าพอดี มันลึกมาก เป็น ram air ที่มีขนาดใหญ่ เขาบอกว่า ram air สเปคขนาดใหญ่เนี่ย มันสเปคเท่ากับตัว RC 213V นะครับ มันใหญ่และยาวมาก แล้วมันไม่มีอะไรบังเลย นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าทำไมไม่มีกุญแจนะครับ ปกติเราจะมีกุญแจขันอยู่ที่แผงคอนะครับ ขันปึ๊ก แล้วก็สตาร์ทออกไป แต่ตัวเนี้ย Honda ใส่ Keyless Go เพราะว่าอะไร ไม่อยากให้สวิตช์กุญแจไปขวาง ram air นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูอย่างที่ผมบอกอะไม่มีรถรุ่นไหนที่ผมสามารถล้วง ram air ไปจับได้ถึงเฟรมเลย เพราะว่ามันไปได้ไกลมาก มันไม่มีอะไรบังเลยนะครับ แล้วมาดูต่อที่เรือนลิ้นเร่งนะฮะลิ้นปีกผีเสื้อมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น วาล์ว ตัวเนี้ยจะมีความแปลกกว่าปกติวาล์วเนี่ย ตัวกดเนี่ยมันจะเป็น camshaft ใช่ไหมครับ camshaft กดมาที่ถ้วยวาล์วเพื่อให้วาล์วเปิดปิดทั้งไอดีและไอเสีย แต่ตัวเนี้ย Honda ใช้กระเดื่อง เขาบอกว่าการที่ใช้ถ้วยมันจะมีภาระโหลดมากๆ เขาเลยออกแบบมาให้ใช้กระเดื่องที่มันมีสาร coating เนี่ย ทำให้ลดภาระโหลดในช่วงการกดวาล์วได้เยอะขึ้น ปกติเราจะเห็นกระเดื่องวาล์วเนี่ยอยู่ใน Single Overhead Camshaft หรือรถ cam เดี่ยวนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นรถ cam คู่ แล้วมีกระเดื่องวาล์วกดติ๊กติ๊กติ๊กแล้วไม่มีถ้วยวาล์วนะครับ คือเอาเป็นกระเดื่องเนี่ยเป็นตัวกดวาล์วบนเม็ด shim เลย เพื่อลดภาระโหลดนะครับ ต่อมาเรื่องระบบ timing นะครับ เป็น กึ่งโซ่ราวลิ้น กึ่งเกียร์ timing นะครับ กึ่ง chain timing กึ่งเกียร์ timing นะครับ มีโซ่จุดหนึ่งแล้วก็พ่วงท้ายด้านท่อนล่างเนี่ยไปที่ข้อเหวี่ยงเนี่ยเป็นเฟืองอีกตัวหนึ่ง ข้อดีเลยก็คือโซ่เนี่ยจะสั้นลงลดภาระโหลดนะครับ ถ้าเป็นรถ MotoGP จ๋าแบบ 100%เลยจะเป็น chain เอ้ยจะเป็นเกียร์ timing เกียร์ timing นี่คืออะไรเป็นเกียร์เฟือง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 ต่อจากข้อเหวี่ยงขึ้นมาถึง ไอตัว camshaft เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยช่วงโซ่ camshaft ด้านบนพ่วงลงมาก่อนเกียร์ทำก่อนตัวข้อเหวี่ยงเนี่ยจะมีเกียร์ชุดเกียร์ ชุดเฟือง ใช้คำว่าชุดเฟืองดีกว่า คั่นอีกทีหนึ่งและจุดหนึ่งคือ ข้อเหวี่ยงหมุนย้อนเป็นข้อการทำงานของข้อเหวี่ยงจะหมุนหมุนสวนทางกับการทำงานของตัว camshaft นะครับ ซึ่งถามว่าตัวนี้มันมีผลอะไร เขาเรียกว่ามันการที่ข้อเหวี่ยงหมุนสวนทางกันเนี่ยมันจะช่วยลดแรง gyro ในจังหวะที่เราขี่นะครับ ในจังหวะที่เราเข้าโค้ง change เกียร์ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับ ล่าสุด ผมไปขี่สนามพีระแต่ไม่ได้เอา Triple R ไปนะครับ เอา 1199 ไป Ducati นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้น 1 อาทิตย์ ผมเอา Ducati V4 2020 ไม่ใช่เอารถไป ไปเข้ากิจกรรมของทาง Ducati แล้วก็ได้ขับตัว V4S 2020 นะครับ ซึ่ง V4S เนี่ยก็จะเป็นระบบข้อเหวี่ยงหมุนสวนทางเหมือนกันเหมือนในตัว Triple R เลย ผมจำได้เลยตอนผมเข้าวิ่งจาก โค้งสุดท้ายผ่านเส้นชัยเพื่อไปโค้งแรกเนี่ยวิ่งทางตรงมาได้ 200 ประมาณ 220 นะครับ แล้วไป change เกียร์เอาหน้าโค้งเบรกเอาหน้าโค้งนะหึ่งหึ่งหึ่งตัวรถจังหวะที่ change เกียร์นิ่งมากแม้กระทั่งผมมีการเอียงรถอ่อนๆนะครับเพื่อเตรียมจะเข้าโค้งเนี่ย change หึ่งหึ่งหึ่งเบรกอื้อแล้วพับเข้าไปได้เลย มีความนิ่งมั่นคงมาก เพราะว่าข้อเหวี่ยงมันหมุนสวนทาง ตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจ feel เลยเอ้ยสวนทางมันจะมีรู้สึกอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พออาทิตย์ต่อมาผมเอา 1199 นะครับ Panigale 1199 ที่เป็น L Twin ที่มันเป็นข้อเหวี่ยงหมุนแบบปกติไปลองวิ่ง ผมรู้แล้วล่ะครับว่าข้อเหวี่ยงหมุนสวนทางมันเป็นยังไง จังหวะที่เราวิ่งเข้าไปเนี่ย เหตุการณ์เดียวกันเลย ความเร็วมา 200 กว่า ผม change เกียร์หึ่งหึ่งหึ่งเหมือนเดิมกำลังจังหวะที่ change เกียร์เหมือนเราจะเตรียมเพื่อจะเทโค้งนะครับพอเรา change เกียร์ปุ๊บรถมันดึงเรากลับมาเฉยดึงกลับมาให้เราตั้งตรงทำให้ผมแบบเหวอไปนิดนึงนะอาการนี้มันไม่ใช่อาการล้อล็อกนะครับจังหวะที่เรา change เกียร์มันมีอาการที่เหมือนกระตุกหรือว่ารถมันจะพยายามกลับมาตั้งตรงอ่ะทั้งที่เราพยายามจะแบบตั้งท่าซ้ายเข่าซ้ายเราออกมาแล้วเพื่อกำลังจะแทงแล้วนะแต่ปรากฏว่ามันมีอาการเหมือนดึงดึงกลับดึงดึงกลับนะครับนี่แหละคือข้อ เขาเรียกว่าแรง gyro ที่เกิดขึ้นจังหวะที่เราลดเกียร์นะครับมันมีผลมากจังหวะที่เราเข้าโค้งจังหวะที่เราสับเกียร์เราจังหวะที่เราเปิดคันเร่งนะครับข้อเหวี่ยงหมุนสวนทางมันก็จะทำให้ตัว balance การเขาเรียกว่า ลดแรงเหวี่ยงได้ดีมากๆซึ่งมีอยู่ในตัว Triple R ด้วยแต่ผมขออนุญาตยกตัวอย่างกับดูคาติเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ผมเจอมากับตัวแล้วนะมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกแปลกมากอ่ะเพราะว่า อันนี้ส่วนตัวเลยนะตอนผมขี่ดูคาตินะอันนี้ไม่ได้ต้องพูดในฐานะเราไม่ได้เป็นนักแข่งหรือเราขี่เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ตอนที่ผมขี่ดูคาติ Panigale V4 2020 สนามพีระผมวิ่งอยู่ได้ประมาณนาที 15 นะครับถ้าพวกเก่งๆเซียนๆเขาวิ่งอยู่ประมาณ นาที 105 106 107 แต่ผมยังนาที 15 นี่คือเร็วที่สุดของผมแล้วล่ะแล้วพออาทิตย์ต่อมาผมว่าผมแม่นลายขึ้นเยอะเลยนะแล้วผมใช้ 1199 เนี่ย เวลาผมดีดขึ้นมาเกือบ 5 วิเลยนะครับ กดความเร็วยังไงวิ่งยังไง ก็ได้นาที 20 ไม่ได้เห็นนาทีเลขหนึ่งเลยไม่ได้เห็นนาที 10 กว่าเลยนะครับคือ กดยังไงก็นาที 20 นาที 20 เนี่ยมันจะทรงๆอยู่นาที 20 นาทีไม่เกินนาที 22 นะครับอยู่ประมาณนี้ด้วยจุดนี้แหละคือผมรู้เลยว่าจุดที่ผม ทำให้มีปัญหาที่สุดคือโค้งหนึ่งนะครับผมยกเร็วขึ้นเพราะว่าจังหวะที่เรา change เกียร์มันมีอาการเหวอเพราะว่ารถมันมีอาการแบบ มันดื้อมันมีอาการอะแล้วเราผมยังกลัวอาการนั้นอยู่นะครับมันไม่เหมือนตอน V4 ที่แบบดึงดึงดึงแบบไปแบบมั่นคงแล้วเราไม่ตื่นแล้วเราไม่ตกใจนะครับมันก็เลยเป็นอีก feel หนึ่งต่อมาลูกสูบนะครับลูกสูบของตัว Triple R เนี่ย ลูกใหญ่กว่าเดิม จากลูก 76 กลายเป็นลูก 81 1000 cc เหมือนเดิมนะครับลูกใหญ่ขึ้นแต่ไปลดช่วงชักเอา ซึ่งมันจะเป็น feel คล้ายๆกับตัว RC 213เลยเอาง่ายๆนะครับแล้วลูกสูบเป็นอลูมิเนียม forged ด้วยสลักตัวลูกสูบมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ก้านสูบไทเทเนียมแม่เจ้าเขาบอกว่าก้านสูบไทเทเนียมเนี่ยทำให้น้ำหนักของตัวก้านสูบหายไปจากก้านสูบรุ่นเก่าครึ่งหนึ่งนะครับ 50% เลยเอาง่ายน้ำหนักลงหายไปเยอะนะครับเพราะว่า 50% เนี่ย crank pin มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นตัวข้อเหวี่ยงและตัวที่ก้านเข้าไปจับมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ทนทานขึ้นเหนียวขึ้นวัสดุดีขึ้นและแพงขึ้นนะครับต่อมานะครับเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงมีการคำนวณที่ถี่ยิกขึ้น ในตัวโฉมเก่า รอบเครื่องเนี่ยหมุน 360 องศา ตัวเซ็นเซอร์จะมีการตรวจสอบรอบเครื่องทุก 30 องศา หมุน 360 ถ้าตรวจสอบทุก 30 องศาก็จะ1รอบ1รอบเนี่ยจะตรวจสอบทั้งหมด 12 ครั้ง แต่ในตัว Triple R ตรวจสอบทุก 10 องศานะครับ นั่นแปลว่า 1 รอบเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยหมุน 1 รอบ ECU จะมีการคำนวณนะครับ ที่ 36 ครั้งเลย เพราะว่ามันตรวจสอบทุก 10 องศานะครับ ข้อนี้มันก็เลยจะทำให้การ ฉีดน้ำมัน การ spark ไฟมันจะแม่นยำขึ้นนะครับ ด้วยเซ็นเซอร์ที่มันตรวจสอบละเอียดขึ้น การประมวลผลมันก็จะทำงานละเอียดขึ้นนะครับ ต่อมาแผ่นคลัตช์นะครับ เป็นระบบ slipper clutch แต่ก่อนใช้ 9 แผ่น Triple R ใช้ 10 แผ่นนะครับแถมมาให้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ระบบระบายความร้อนดีขึ้นกว่าโฉมเก่าที่ผมพูดตั้งแต่คลิปก่อนนะโฉมเก่าจะเป็นระบบมีกระปุกนะครับ ที่เอาน้ำหล่อเย็นเข้าไปเลี้ยง แล้วก็นำมันเครื่องเข้าไปวนนะครับ แต่นึกภาพไหมตัวน้ำหล่อเย็นน่ะมันมีอุณหภูมิที่มันร้อนอยู่แล้ว บางทีวิ่งมันร้อนๆเนี่ย90ถึง100องศานะครับ โอเคมันเย็นกว่าน้ำมันเครื่อง แต่น้ำหล่อเย็นมันก็ร้อนนะแต่ในโฉมนี้นะครับ ใช้ oil cooler เลย ก็คือไม่ยุ่งกับน้ำหล่อเย็นและน้ำหล่อเย็นเพื่อใช้ระบายคลายร้อนให้กับปลอกเสื้อสูบอย่างเดียว แล้วก็ตัว น้ำมันเครื่องเนี่ยเอามาวิ่งผ่านรังผึ้งด้านหน้าเลย เพื่อใช้ลมกกลมอากาศยิ่งวิ่งเร็วยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งเร็วเท่าไหร่การระบายการคลายความร้อนมันยิ่งดีขึ้นนะครับสไตล์ oil cooler ไม่ต้องพูดอะไรมาก แล้วก็ตัว ใต้ลูกสูบจะมีเขาเรียก piston oil jet นะครับจะมีตัวฉีดน้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงใต้ปลอกลูกสูบนะครับอารมณ์คล้ายๆกับ Forza 350 เลย แต่ Honda เนี่ย ของตัว Triple R เขาจะตัวเนี่ยจะมีตัววาล์วนะครับทำงานเฉพาะรอบสูงเท่านั้น ถ้ารอบต่ำตัวนี้จะปิดเพื่อกักแรงดันในระบบ หล่อลื่นเนี่ยให้มันเสถียรตลอดเวลา แต่รอบสูงพอแรงดันได้เนี่ยตัววาล์วตัวนี้มันจะเปิดแล้วก็ฉีดเข้าไปคลายร้อนให้กับปลอกเสื้อสูบนะครับ ก็มีเป็นการทำงานที่ละเอียดนะ ต่อมาท่อไอเสียนะครับ เป็น Akrapovic มาจากโรงงาน แล้วเป็นท่อไทเทเนียมด้วยใส่ผมว่าใส่ของดีมาจากโรงงาน แล้วผมส่วนตัวสิ่งที่เราผมว่าจับได้และชอบมากที่สุดนะ คือท่อเดิมเนี่ยแหละ เป็นรถที่ ท่อเดิมออกมาหล่อ แล้วก็ดีมากเพราะมันมีวาล์วที่จังหวะเดินเบาเงียบจังหวะเร่งถึงจะมีเสียงนะครับ แล้วเป็นไทเทเนียมไล่เบามาจากโรงงานเลย ต่อมานะครับ ตัวรถมี IMU 6 แกน สามารถตรวจสอบว่ารถเราเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังนะครับ เอียงแล้วสไลด์หรือเปล่า มันจับทั้งหมด 6 แกนเลย ถ้าเทียบกับตัว CBR 1000เอ้ย CBR 600 Double R นะครับ 600 Double R มี IMU เหมือนกันแต่จะเป็น IMU แค่ 5 แกน แต่ Triple R ตัวพันเนี่ยมีถึง 6 แกนนะครับทำตรวจสอบได้ละเอียดกว่า ต่อมานะครับท่านั่ง เป็นจุดที่ผมว่าใครมีโอกาสได้คร่อมต้องลองคร่อม เป็นรถตัวพันที่คร่อมแล้วแปลกที่สุดละผมบอกได้เลยเป็นท่านั่งที่แปลกมากๆ เอาง่ายๆผมว่า4สูบเรียงอะผมไปคร่อมรถรุ่นไหนๆมันก็จะเป็น feel ที่คล้ายๆกันท่านั่งมันจะคล้ายๆกันหมดอะถังแบบเนินๆสูงขึ้นมาแฮนด์ต่ำๆใช่ไหมครับ แต่ตัว Triple R ตัวเนี้ยอย่าบอกว่าถังน้ำมันเนี่ยเขากดต่ำลงไปถึง 45 มิลเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะ คือความรู้สึกแหละ ขึ้นคร่อมไม่ต้องขับแบบท่า racing นะ เอาแค่ท่านั่งคร่อมแล้วจับแฮนด์อะจะรู้สึกเลยแล้วมองไปที่ถังเราจะรู้สึกว่าถังมันกดราบมาก อารมณ์เหมือนขี่ hypermotard เลย <laughs> ซึ่งต่างกับตัว CBR 1000แต่ก่อน หรือว่าเอาไปเทียบกับ CBR 600 ก็ได้ ถังเขาจะนูนขึ้นมา ผมก้มนิดนึงพุงผมติดถังละแต่ตัวเนี้ยคือแทบจะลาบคือถังน้ำมันลาบไปมากคืออารมณ์เหมือน motard ไหนที่บอกลองไปคร่อมดูแล้วจะรู้ feel นะครับว่าถังน้ำมันเขากดได้ต่ำมากมันเลยทำให้รู้สึกแปลกไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับจากที่ผมเคยขี่ตัวพันมาหลายรุ่นนะครับไม่เคยเจอ feel ไหนเหมือนรุ่นเนี้ยนะครับที่เป็นถังน้ำมันแบนราบขนาดนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นท่านั่งที่แปลกกว่าเขาหน่อย ต่อมานะครับกันสะบัด ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย CBR 1000 RR R มีกันสะบัดด้วยแต่จะอยู่ใต้แผงคอล่างเรามองไม่เห็นนะครับเป็นกันสะบัดน้ำมันควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับอยู่ใต้แผงคอ เป็นไฮดรอลิกควบคุมด้วยไฟฟ้า ตัวนี้ความเทพของมันคืออะไรปกติการสะบัดไฟฟ้าจะคำนวณตามเซ็นเซอร์ความเร็วของล้อหน้าและล้อหลังเราวิ่งอยู่เร็วเท่าไหร่ การสะบัดจะยิ่งหนืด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 ปรับหนืดตามความเร็วของล้อเพื่อให้มันเหมาะสมอะเวลาเราวิ่งไม่เร็วก็จะลดความหนืดเวลาเราวิ่งเร็วๆก็จะเพิ่มความหนืดไปให้แฮนด์มันไม่สะบัดไม่ให้มันชกนะครับเป็นระบบไฮดรอลิกแต่ตัวนี้เทพขึ้นมาอีกตรงที่ว่าเอาเซ็นเซอร์ IMU เข้ามาช่วยคำนวณด้วยให้มันทำงานได้ละเอียดขึ้นมาอีกมันก็จะ ทำงานได้เสถียรขึ้นปกติการสะบัดจะทำงานแค่อย่างที่บอกทำจับแค่ความเร็วล้อเดียวแต่ตัวนี้เอา IMU มาด้วยว่าตอนนี้รถเอียงอยู่หรือเปล่าเพื่อให้มันทำงานได้ดีเสถียรขึ้นนะครับ ซึ่งตัวกันสะบัดเนี่ยจะต่างกับตัว 600 RR 600 RR จะเป็นกันสะบัดแบบฟันเฟืองเหมือนในตัว CBR โฉมเก่าที่มันจะเป็นกระปุกอยู่ตรงกลางต่อมานะครับการกระจายน้ำหนักแม่เจ้าอย่างกับ RX-7 น้ำหนักหน้า 50 หลัง 50 นะครับ ถ้าเอาตาชั่งไปชั่งที่ล้อหน้าและชั่งที่ล้อหลังมันจะกระจายน้ำหนักเป็น 50-50 พอดีก็จุดนี้แหละที่ผมว่าทำไมรถมันเข้าโค้งง่ายจังเลยนะครับโดยปกติธรรมชาติหน้ามันต้องหนักเข้ามาหน่อย แต่เนี้ยน่าจะหนักกว่าหน่อยมอไซค์อาจจะไม่เหมือนกับรถที่เครื่องยนต์มันไปถ่วงหน้าจนแบบโอ้โหหน้าหนักมากแล้วหลังลอยๆนะครับแต่มอเตอร์ไซค์มันก็เครื่องมันเหมือนเกือบจะอยู่กลางรถแล้วแหละแต่ ตัวนี้ Honda เขากระจายน้ำหนักมาได้ดีมากเลยนะครับยางหลังเปลี่ยนจากเบอร์190เป็นเบอร์200นะครับตัวเฟรม เป็นอลูมิเนียม subframe เปซิ่งมาเลยเป็นอลูมิเนียม swing arm ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็จุดที่แปลกกว่ารุ่นเก่าคือ ตัวโช้คหลังเนี่ย โช้คเนี่ยจุดยึดด้านล่างยึดเข้ากับ swing arm จุดยึดด้านบนไม่ได้ยึดเข้ากับเฟรมนะครับยึดเข้ากับท้ายเครื่องยนต์นะครับต่อมานะครับตัวรถมีระบบ Start Control หรือว่า Launch Control แล้วกันล็อกรอบออกตัวในสนามครับปั๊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 บแล้วโดดออกไปถามว่าตัวนี้จริงๆเราได้ใช้ไหมผมไม่ค่อยแนะนำไม่ใช้นะครับเพราะมันเปลืองผ้าคลัตช์ <laughs> ตัวรถเป็นคันเร่งไฟฟ้าที่ปลอกคันเร่งมี power mode ปกตินะครับมีโหมดมี traction control wheelie control engine brake control แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยถ้าเป็นตัว SP สามารถปรับโช้คได้ด้วยก็สไตล์รถ รุ่นใหม่หมดแล้วล่ะที่มีคันเร่งไฟฟ้ามี IMU นะครับก็ปรับได้จบหมดละ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าติดคู่ละไม่เหมือนแต่ก่อนที่ติดคู่ติดข้างดับข้างนะครับคนจะมานั่งแซวว่าพี่ รถพี่นี่ไฟขาดข้างหนึ่งแล้วเปล่าทั้งที่ข้างหนึ่งไฟต่ำข้างหนึ่งไฟสูงแต่โฉมนี้ติดคู่นะครับและอีกจุดหนึ่งคือถ้าดูในคลิปที่ผมไปทดสอบขับขี่เนี่ยสังเกตว่าคันข้างหน้าเนี่ยจังหวะก่อนเข้าโค้งอ่ะ เขาจะเปิดไฟฉุกเฉิน แต่นั้นนะเขาไม่ได้เป็นคนเปิดนะครับ ตัวรถเป็นคนเปิดให้เอง ตัวรถจะจับจากตัวเซ็นเซอร์ gyro นะครับว่าถ้าเกิดอาการที่แบบ G มันโยนไปข้างหน้ามากๆ เกิดอาการเบรกกระทันหันเอาง่ายๆนะครับ ไฟฉุกเฉินจะเตือนขึ้นมาให้ข้างหลังระวังนะครับ ตัวนี้ผมว่าดีนะ อยากให้รถทุกรุ่นหรือว่า เอาว่าอยากให้เป็นมาตรฐานที่บังคับเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันช่วยทำให้เราเอะขึ้นมาตกใจขึ้นมาได้จริงๆ แล้วเราเบรกก่อนที่จะไปจุบท้ายเขานะครับ เพราะว่าไฟเบรกอย่างเดียวบางทีมันไม่พอนะครับ ต่อมานะครับตัว SP จะได้แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมด้วย ถ้าเป็นตัว standard จะเป็นแบตธรรมดานะครับว่าไอ้แบตลิเธียมนี่มีประโยชน์อะไรแพงครับ <laughs> มันไม่ได้แพงแค่อย่างเดียว ถามว่ามันแพงเพราะอะไร ตัวแบตลิเธียมเนี่ยมีน้ำหนักที่เบา ถามว่าเบากว่าแบตธรรมดาแค่ไหน หายไป 3 เท่านะครับ ถ้าซื้อตัว standard จะได้แบตธรรมดาที่มีน้ำหนักที่ 2.1 กิโลกรัม แต่ถ้าเป็น SP จะได้แบตลิเธียมที่มีน้ำหนักเพียงแค่ 7 ขีด หายไป 3 เท่านะครับสำหรับคนที่มองกำลังอยากจะซื้อ CBR 1000 RR Fireblade ตัว 2020-2021 เนี่ย ถ้าคิดว่าเราเอาไปขี่หล่อ เต็มที่คือเปลี่ยนท่ออย่างเดียว จริงๆ ท่อไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ เอาว่าขี่หล่อเดิมๆผมแนะนำเล่น SP เลย SP ใส่ของมาค่อนข้างจัดเต็มมาก สเปครถมันต่างกันเยอะมากนะครับ โช้คโชว่าเป็น Öhlins ไฟฟ้า ปั๊มหน้าสไตล์มานะครับ สไตล์มานะครับ ย้ำคำว่าคาลิเปอร์หน้าเป็นสไตล์มานะครับ แค่ตัวโช้คไฟฟ้าปรับได้นี่ก็ฟินจิกหมอนแล้วแบตเตอรี่ยังเบาลงไปอีกนะครับ ผมว่าอย่างที่บอก ถ้าเราไม่ได้กะว่าซื้อไปเพื่อแต่งเพื่อรื้อเอาเครื่องแต่เฟรมแล้วนอกนั้นใส่ของแต่งหมด ไม่จำเป็นต้องซื้อ standard เลย ผมว่า นิดนึงกัดฟันซื้อ SP ไปเลย กรณีที่เราจัดไฟแนนซ์นะครับ เอาว่ายอดแค่แสนกว่าบาทอะผ่อนต่อเดือนอะเพิ่มขึ้นไม่เท่าไหร่เอง เล่นทั้งทีเล่น SP ไปเลยเดี๋ยวอันนี้แนะนำจากใจเลยนะครับ เพราะว่าตัวธรรมดาผมว่าต้องเอาไปแต่งต่ออะ ซึ่งก็นี่แหละ นี่คือข้อมูลโดยรวมโดยประมาณนะครับ ที่ผมทำสรุปมาให้เกี่ยวกับตัว Honda CBR 1000 RR Fireblade 2020 นะครับ จริงๆ ของบ้านเราต้องเรียกคำว่า 2021 นะครับ ก็เป็นข้อมูลเทคนิคที่จริงๆ ผมอยากตอนแรกกะว่าอยากจะได้รถมาแล้วก็พูดเป็นจุดๆนะ แต่เนื่องจากรถ ไม่มี <laughs> รถไม่มีนะครับ ผมก็มาพูดเอาเสื้อมาใส่ให้ชมก่อนแล้วกัน แล้วก็พูดให้ฟังเป็นข้อๆนะอาจจะเป็นข้อมูลที่ฟังแล้วอาจจะง่วงนอนนิดนึง ส่วนตัวผมดีใจนะครับที่ 2020 เนี่ย Honda ยังทำ All New ออกมาอยู่ เพราะว่าผมว่าตอนเนี้ย มันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวนะครับ อย่างที่ผมพูดในคลิปก่อนๆว่าเทรนด์ตอนเนี้ยรถเทรนด์โลกอะรถมันต้องกลายเป็นรถไฟฟ้าแล้วล่ะ มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน การที่เราจะไปพัฒนารุ่นใหม่ๆ เพื่อ ขายในอนาคตอีก 10-20 ปี มันมีต้นทุนเยอะนะครับ และที่สำคัญไม่รู้จะขายได้นานแค่ไหนนะครับ แล้วมอเตอร์ไซค์มันถ้าเป็นรถยนต์อ่ะสังเกตว่าตอนนี้รถยนต์อ่ะเขาพัฒนาไป โซนไฮบริดหรือว่า electric 100%ไฟฟ้า 100%แบบนั้นน้ำมันสันดาปมันจะหายใน 10 ปีข้างหน้า รถยนต์เราจะไม่เห็นรถน้ำมันแล้วนะครับ หรืออาจจะเห็นน้อยมากแต่เมื่อยกเว้นเมืองไทยเมืองไทยผมว่าน่าจะยังได้เห็นอีกนาน <laughs> แต่เมืองนอกเขาใช้รถไฟฟ้าหมดแล้ว ซึ่งมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไฟฟ้ามันก็ต้องมาเหมือนกันด้วยเรื่องของมาตรฐานไอเสียนะครับ อนาคตมันก็ต้องเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน ดีใจที่ Honda ยังพัฒนาต่อนะครับ เพราะดูอย่างที่ผมบอกนะครับ Yamaha R6 ที่เขาบอกว่าเลิกผลิตเลิกผลิต เขาใช้คำว่าเลิกพัฒนาต่อดีกว่า ยังมีขายจะซื้อก็ซื้อได้ แต่อนาคตอาจจะใช้ในถนนไม่ได้นะครับ ใช้แค่ในสนามเท่านั้น เพราะในสนามไม่มีเรื่องมาตรฐานไอเสียนะครับ แต่บนถนนมันต้องมีเรื่องมาตรฐานไอเสียเข้ามาควบคุม การที่จะพัฒนาเครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้มันผ่านมาตรฐานไอเสียกับคำว่าลดน้ำมันผมว่า เทรนด์โลกมันต้องเป็นไปอย่างนั้นแล้วล่ะ แต่ยังดีที่ Honda เผลอๆ Triple R นี่อาจจะเป็น Triple R ตัวสุดท้ายที่เป็นรถน้ำมันก็ได้ อนาคตอาจจะเป็น Honda CBR 1000 Double E ก็ได้ ใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาแทนนะครับ ใครจะรู้รอดูกันต่อไป รถหลายๆรุ่นผมว่าเทรนด์ไฟฟ้ามันมาแน่ เราโชคดีที่เกิดทัน ได้เสพทันในช่วงรถน้ำมันนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานเราหลังจากเนี้ย จะไม่เข้าใจ feel แล้วล่ะครับว่ารถน้ำมันเสียงสี่สูบเรียงเสียงหวานยิ่งนักมันจะเป็นยังไง จะได้ยินเสียงแต่วิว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 แล้วก็เป็นเสียงสังเคราะห์จำลองที่ผมว่า feel ยังไงมันก็ไม่เหมือนเสียงที่มันเปล่งออกมาจากท่อไอเสียหรอกโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกัน ไม่รู้ฟังกันจบถึงจุดนี้แล้วนะผมคลิปนี้แอบพูดยาวแล้วหลังๆผมทำคลิปแบบพูดไปเรื่อยนะครับใครฟังจบเม้นบอกผมทีผมจะได้รู้ว่าผมควรทำคลิปยาวๆอย่างนี้หรือว่าควรพูดให้กระชับและให้มันจบเร็วที่สุดนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าเน้นถ้าสไตล์ข้อมูลเยอะเงี้ยก็ เอาข้อมูลอยู่ที่คนอยากรับแล้วกันถ้าเกิดอยากรู้ก็ฟังให้จบแต่ถ้าเกิดรู้สึกฟังแล้วมันน่าเบื่อก็ปล่อยผ่านนะครับโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ